ไม่มาเล่นยังไงก่อน
นิยัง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 หรอ
ไม่
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าคลานได้ไหม
ช่วยด้วย แป๊บนึงนะขอแบบเข้าใจ
เดินนิดเดียวล้ม เอาไม้เท้าไหม
ขอ เออเออ เฮ้ย มีความคืบหน้าว่ะ เอามีความคืบหน้าว่ะทุกคน
แก
ไม่ไหวจริง ขาข้างนี้ไหมอุ้ยกูเดินเป็นแล้วกูเดิน
เรนี้ดีกับมี
อึ๊บ ไอ้ไอ้ไอ้ หมีเราเดินยังไง
เจ็บไข่ไหม
กูจะ work ออกก็ได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดูท่าห้าร้อยห้าสิบห้า
ปวดท้อง ปวดท้อง อันนี้คือ
ไข่แยกหมด
อันนี้คือแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนโต เวอร์ชันกินจุ เออเออเออ
ยกชิดยก รำหน้า
เออเออ เข้ากับเพลงจัด เออเออเออ
ก็สมชื่อ ตัวนวลมาก
อุ้ยอุ้ยเริ่มเริ่มเป็นเริ่มเป็น เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มมาทุกคนเริ่มมา อุ้ยเอาวะเอาวะ อุ้ยแล้วกูวิ่งกูวิ่งได้กู
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ลื่นลื่นก้อนหินมันลื่น
กูจะบ้า
อึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมหัศจรรย์มหัศจรรย์
ใช้พลังงานเยอะๆวิ่ง
พันอะไรเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เป็นไงแปะ อึ๊บ ไม่ต้องบินในสูงยังไงก็เออเออเออ
ห้าหมื่นห้าพันห้า
มาเริ่มมาเริ่มมา
เอ้ย
อ่ะ อ่ะ เอ็งไหว
ตั้งสติ มุงหรือลุงที่ไม่ไหว สู้สู้
ลุยลุยไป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  ผมเรียนรอดอมาอย่าให้เสียเกียรติชายชาติทหารหนึ่งสองหนึ่งสองผมมีสมาธิจัดเลย
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปคลานดีกว่า
เอวมึงดีจังอ่ะ
ไปผิดมีขิดนะ
คือทุกส่วนทุกส่วนในร่างกายมึงดีหมดเลยยกเว้นขามึงอะตอนเนี้ย